เพื่อน rebound มาได้นะครับแล้วเพื่อนมาสกรีนให้ตรงนี้ยังไงเข้าไป
Grabs the rebound. He passes.
floater ฮะหวานเจี๊ยบฮะ อาร์ หนึ่งก็ตามกัน
He gets in the first points of the game.
ไม่ทันซะแล้ว ฮะ นี่ถ้าเรา R เยอะอะ Trae Young อะมันจะส่งบอลเร็วมากนะ เอลเทเด้งติดเกตฟ้าด้วยอะเอ้าแม่นแล้วเหรอ
Where was the defense? Somebody hit the
floater ได้ floater ได้ ยิงสองได้แล้วกันที่
Good ball movement there, scoring easy.
อาร์หนึ่ง เนี่ยมันเร็วจริงนะสามารถ floater ได้ยิงสองได้ถ้าชอบจริงๆก็เอามาเอามาเล่นได้แต่ว่าสามคะแนนไม่แม่นสามคะแนนคิดว่าน่าจะต้องไปกับเซนเตอร์สาย buff อย่างซาโบนิสหรือไม่ก็โยกิส
The offense is moving up the court.
OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ Trae Young มาฮะ Trae Young Legend นะครับผมจัดไปฮะโอ้โหแล้วเพื่อนกดแบบ power forward บวก center มาให้ด้วยนะ perfect comp นะครับหนึ่ง power หนึ่ง center บวกหนึ่งการ์ด บอนนี่อะไรยังไม่มีเลยใน ไอ ดี โอ้โหแล้ว Trae Young ตัวใหญ่มากนะเนี่ยดูดิดูรูป Trae Young เนี่ยแวกเนอร์ อาร์ ห้า เล่นใน rank All Star Legend ไหวไหมครับผมไหวครับผม run ได้เลยฮะแวกเนอร์เก่งอะแฟรงค์แวกเนอร์เก่งเลยฮะ อาร์ ห้า เล่นได้แล้วฮะถ้าเข้าใจวิธีเล่นอยู่ที่ skill play เราเลย ครับ
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
เรียกเจมว่า hey bro <laughs> เออเดินมาตบหัว what's up bro
The offense is moving up the court.
High speed ไปจังหวะนี้ยังไงฮะเรา fadeaway ฮะเทรยังฮะ
That was a successful pick and roll right there.
แล้วเปิดลูกแรกคมๆไปแล้ว เพื่อน rebound มาได้นะครับแล้วเพื่อนมาสกรีนให้
Siakam grabs the rebound.
ตรงนี้ยังไงเข้าไป
He passes.
floater ฮะหวานเจี๊ยบฮะ อาร์ หนึ่งก็ตามกัน
He gets in the first points of the game.
ไม่ทันซะแล้วฮะ เฮ้ยมันเร็วมากนะเอาจริงๆนี่คือเร็วนะครับผมเบลบอลเจมฮะอุ๊ยอุ๊ย ฟังหน่อยแล้วโดนนี่ฮะ โกแบร์ตบล่วงเลยอะ
Hijacked that shot. What a block.
ไปฮะแล้ว high speed ไปโอ้โหแล้วเร็วขนาดนี้มันจะตามทันได้อย่าง
That shot was off the mark.
ไร <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนกันเดี๋ยวอะไรวะ เนี่ยอาร์
Nice pick and roll.
หนึ่งยิง wide open ไม่ลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรหนุ่ม
Anthony Davis hits the shot for two points.
แป๊ก ลูกต่อไปต้องการันตีลงแล้วเปล่า quick start เข้าไป
Great pass.
แป๊ก
Not a good shot.
เฟดไม่ติดฮะ เอ้ยสวย
He, he grabs the rebound with ease.
เอ อลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกนี้ เ ออ
Where was the defense?
มา
Somebody hit the squeeze button.
ลงแล้วลงแล้ว เฮ้ย อาร์ หนึ่ง เล่นได้จริงนะพี่ว่าเนี่ยแต่ว่า rank Hall of Fame มันอาจจะไม่ไหวแต่ rank นี้พี่ว่าสบายหวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวต้องไปดูเกมรับของ มันก่อนว่ามันตีลังกากลับหลังไหมเวลาโดนโดนชน
He passes.
โอ้แล้วมาไป standing dunk อัดหน้าโก
A dunk from Anthony Davis for two points.
แบร์ หยามโกแบร์เกินไปเดี๋ยวก็ล่วงเดี๋ยวดูเลยไม่เป็นไรโกแบร์สบายสบาย เร็วมาก อ่ะโอ้โห
That shot was off the mark.
ห้องซ้อมผมนี่ระดับพระเจ้าเลยฮะโล่งเป็นลงฮะเฮ้ยล้มล้ม
Anthony Davis grabs the rebound.
ห้องซ้อมโล่งเป็นลงนี่คืออะไรฮะเนี่ย wide open ไม่ลงเอาแล้วติดแดงไปแล้วโกแบ
A forced shot,
ร์ rebound มา ได้ฮะลูกนี้แล้วปึ๊บปั๊บส่งเรียบร้อยฮะ
and it hits the rim. Great.
wide open เอา fade away เอลเธอเด้ง
Siakam hits the shot for two points.
เฮ้ยไม่ แม่นอ่ะ อันหนึ่งไม่มี step back ฮะมันมี fadeaway ให้ก็บุญโขแล้ว holy มันไม่มี step back อ่ะโอ้โหแล้วเจอ ชาบู
Dunk from Anthony Davis for two points.
dunk อัดหน้า รัวๆเลยฮะ
The offense is moving up the court.
สู้เขาโก แบร์
That was a successful pick and roll right there.
หวานเจี๊ยบ เฮ้ยตัวมัน เร็วจริงๆนะเนี่ยตัวมันเร็วแบบมันนี่คือ
Steps in for the layup. They score!
อาร์ หนึ่ง อ่ะและคิดสภาพถ้าคนมี อาร์ ห้า หรือ อาร์ เจ็ด อ่ะมันเร็วกว่านี้คนละเรื่องเลยนะนี่คือมีแค่ High Speed Level หนึ่ง มี First Step แค่ Level หนึ่ง ถ้า First Step Level สาม High Speed Level สามอะ
He passes.
<laughs> แล้ว Speed เริ่มต้นของมันเยอะอะคิดสภาพดิ โอ้โหมันน่าจะน่ากลัวมากอ่ะเจอ dunk monster อัดหน้าเลยฮะโกแบร์
Almost shattered the backboard.
พวกนี้ทำร้ายโกแบร์กันอย่างนั้นเหรอ
A double step back to create space.
สวย โอ้แล้วเพื่อน เฟี้ยวซะด้วยปั๊บ moderate แล้วไงใครสน
Not a good shot.
ตัก
Embiid grabs the rebound.
ปล่อยบอลไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เลยพี่ว่า จังหวะปล่อยบอลอุ๊ยล้มอ่ะ
Nice pick and roll.
อืมโกแบร์ตบ
An amazing tomahawk dunk right there.
หยามกันเกินไปเปิด play แรกมาโกแบร์ซัดล่วงเลยหลังจากนั้นมันขึ้นทับ โกแบร์แบบ
He passes.
ไม่สนใจเลยว่าเป็นตัวละครโกแบร์ฮะ เกรงใจตัวละครที่ตบเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ด้วยฮะ ตบใต้แป้นดีมากนะครับสำหรับโกแบร์ เรียบร้อยฮะเอลเทอร์เด้งอีกรอบฮะ
This game went down to the wire.
มันไม่ลงอ่ะ <laughs> เฮ้ย มันไม่คือมันโล่งรัวๆนะอันเนี้ ยคือโล่ง
Anthony Davis hits the shot for two points.
wide open รัวๆเลยแต่มันสามลงหนึ่งอ่ะ แต่ตอนซ้อมอ่ะมันหนึ่งลงหนึ่งเลยอะ
Great
สวยเออนี่ดีกว่าเซียคลามดีกว่า
Perfect vision.
เซียคลาม ชัวร์กว่าลูกแรกลงเลย
Nice assist. Great teamwork.
พี่ wide open ไปสองลูกไม่ลงลูกต่อไปมันเป็นการันตีลงแล้ว ถ้าลูกต่อไปพี่ยังยิงไม่ลงอีกพี่ว่ามันน่าจะมีปัญหาที่ ไอ ดี แล้ว เฮ้ยเจอ ลูกตกวายุเข้าไปฮะยังไง
That's a missed shot. Anthony Davis grabs the rebound.
รบกวนแบบรบกวน
There's only a few seconds remaining.
แบบไกลๆอ้าวแล้วช็อตเกม พลิกมาฮะ
They'll need to make a move soon.
ลูกนี้เคาะไปหาย speed เข้าไปแล้วเข้าไปปั๊บยิง เอ้าไม่ทันเหรอ
Get ready for overtime.
มันส่งช้ามัน อาร์ หนึ่ง อะความเร็วในการเดินทางของลูกบาสมันเดินทางช้า โหลูกนี้ floater ไปเลยก็ดีอะ
The offense is moving up the court.
นึกว่า ทันเมื่อกี้
That was a successful pick and roll right there.
floater ป่ะ
Steps in for the layup.
พี่ว่าพี่ไป floater รัวๆดีกว่า
They score!
ตื่นเต้นเลยช็อตเมื่อกี้ ถ้าเป็นแบบส่งปกติมันน่าจะทันแต่มัน อาร์ หนึ่ง ไงลูกบาสเดินทางช้าจัด เฮ้ยแต่พี่ว่ามันเล่นได้นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาเอ่อเขาเรียกต้องต้องรอเจอ center ที่มันมี
A forced shot,
buff อย่างโยกิสนะครับโยกิ
and he grabs the rebound with ease.
ส ถ้ามี buff อย่างโยกิส
Good ball movement makes scoring easy.
มันจะลงหรือเปล่าเออไปกับซาโบนิสไปกับโยกิสหรือไปกับ power ที่มันมีเอ่อ for general นะครับมันน่าจะแม่นกว่า นี้
He passes.
อันเนี้ยเซียคลามไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่โกแบร์มันไม่มี แน่นอน นะ buff อะไร
Davis with the vicious slam.
พวกนี้นะ อ้าวไปไหนอะมันเหลือเวลาสามสิบวินาทีแล้วไม่ส่งบอลมาฮะเพื่อน
Nice pick and roll.
เร็วๆสิบวิแล้วเร็วเพื่อน
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon. He passes.
แล้วไม่ยิงกันวะน่ะ <laughs> แล้วทำไมไม่ยิงกันน่ะ เอาหน่อย เวลาเรานำสามคะแนน ไม่ลงไม่ลง
Not a good shot.
rebound rebound ได้ลูกเดียวชนะ เลย
Anthony Davis grabs the rebound.
เพราะนำสามคะแนน เออแดงไว้ดิสวย
This game went down to the wire.
เมื่อกี้เพื่อนไม่ ยอมยิงอ่ะ เพื่อนเรียก <laughs> คือคือจังหวะเขา pop out ออกมาเขาเขาเขาแบบแยกออกมาข้างนอกใช่ไหมโกแบร์พี่ก็นึกว่าเขาจะไปแยกยิงก็เลยจะแบบให้ไปยิงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งไปให้ตอนแรกพี่ก็จะเล่นแหละเออลุงนี้ส่งให้สุดสนามไปเลยก็ดี ก็ไม่เล่นไม่เล่น เรียบร้อยฮะ Trae Young อาร์ หนึ่ง ฮะโอ้โหแล้วเพื่อน rebound รวมห้าฝ่ายตรงข้ามก็ rebound ห้าฮะแค่นี้ผมก็ดีใจละฮะ ขอโทษพี่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งปกติเอ่อเล่นแต่ center เล่นไซออนเองครับขอโทษด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ ของพี่จบเกมจบกันเป็นอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่ว่าเผื่อเผื่อนายแบบอยากจะเล่นไซออนอ่ะนายไปเข้าห้องซ้อมอ่ะมันจะมีฝึก hop step นะครับอย่าง comp เมื่อกี้ถ้าเกิดว่านาย hop step เป็นอ่ะพี่อ่ะจะยัดบอลให้นายอ่ะเป็นคนเล่นคนเดียวเลยก็คือ hop ไป dunk อัดหน้าแบรดลีย์บิลได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะยังไงก็ได้คะแนนก็ไปฝึกดูนะครับก็วันหลังเวลาเจอคนอื่นอ่ะหรือเจอพี่อีกอ่ะมันจะได้เล่นไซออนได้ comp ที่เมื่อกี้มันเลือกไซออนมาคือถูกต้องแล้วคือเก่งเลยนะครับไซไซออนคือ counter pick ที่ดีที่สุดใน comp นั้นเลยแต่ว่าถ้า hop step ไม่เป็นอ่ะมันจะกลายเป็นแบบเกมรุกก็ไม่ได้เกมรับก็ไม่ได้มันจะเหนื่อยฮะ แล้วก็ไซออนมันตบไม่โดนนะเวลาจะรบกวนก็วิ่งไปรบกวนอย่างเดียวไม่ต้องกดกดกระโดดบล็อกจะได้ไม่เสีย delay animation จะได้กลับเข้ามา rebound ได้
Welcome to another exciting matchup in N B A Infinite.
หาช่อง dunk จิมมี่บัตเลอร์ ยังไงโอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูเกมหน้านะครับเกมนี้เดี๋ยวขอเป็น
The offense is moving up the court.
เอ่อ เทพเจ้าเทรยัง Legend ก่อน
He steps back to create space. He passes. A double step back to create space.
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเวมบี้นะ เวมบี้ชาร์จรออยู่แล้วนุ้ย
Fakes the shot, and this game went down to the wire.
ไม่แย่บอกแล้วเวม บี้มันชาร์จรออยู่แล้ว
Wembanyama with a huge rejection.
บอกแล้วว่าโดนเวมบี้อะ
That was a successful pick and roll right there.
นี่ฮะสกรีนให้ด้วยฮะ เฮ้ยพี่ว่ามันเล่นเป็น
Wembanyama's mid-range shot is on point.
การ์ดถือบอล โคตรเฟี้ยวเลยอะเทยังนี่ อาร์ หนึ่งอะ ยูกิยังไม่มีเลย เอ่อต้องรออ่ะถ้ายูกิเข้าน่าจะเฟี้ยวอยู่แบบส่งแล้วติด
Great pass.
buff ดีโอ้ยเวมบันยาม่า เกินไปหรือเปล่าฮะ
Wembanyama blocks the shot.
จังหวะนี้เกินไปหรือเปล่าฮะแล้วใครปิดฮะเนี่ยไม่มีใครปิดแต่ว่าบอลเดินทางช้ามากนี่ถ้าเรา R เยอะอะเทยังอะมันจะส่งบอลเร็วมากนะ เอลเทเด้งติดเกตฟ้าด้วยเอ้าแม่นแล้วเหรอ
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
หรือว่าเอตันมันมี for general ไม่เอตันก็เวมบี้พี่ว่ามันน่าจะ มี skill for general นะอันนี้คือลูกแรกลงเลยนะ
Nice pick and roll.
fadeaway ก่อนหน้านี้ คือยิงสาม
Double step back to create space.
ลงหนึ่งนะครับ แล้วยูโร dunk ไป
Ball movement makes scoring easy.
มิเชลเก่งไหมครับพี่ถ้านับในราคา งบน้อยเอ่อเท่านั้นอ่ะมันเป็นตัว
Great pass.
dunk ที่เก่งที่สุดในราคางบเท่านั้นอ่ะ เอลเทเด้งรัวๆไปฮะ
That's a missed shot.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ฮะมันมัน
This game went down to the one.
เร็วอะไรขนาดนี้เอ้าไม่ลง แล้วเว้ย
Wembanyama leaps for the rebound dunk from Victor Wembanyama for two points.
เรา dunk กันไป ไม่ลงแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ฟุก เอ่อตอนนี้เล่น อาร์ หนึ่ง อยู่เทยัง
Tatum hits the shot for two points.
เนี่ยเกมรับมัน <laughs> มันแบบ มันโดน layup แสกหน้าได้อย่างไร
He passes.
เกินไปหรือเปล่า floater ได้ floater ได้ ยิงสองได้แล้วกันที่
Good ball movement makes scoring easy.
อาร์หนึ่ง เนี่ยมันเร็วจริงนะสามารถ floater ได้ยิงสองได้ถ้าชอบจริงๆก็เอามาเอามาเล่นได้แต่ว่าสามคะแนนไม่แม่นสามคะแนนคิดว่าน่าจะต้องไปกับเซนเตอร์สาย buff อย่างซาบูนิสหรือ
The offense is moving up the court.
ไม่ก็โยกิสหรือไม่ก็หลายๆตัวที่มี skill for general กับ skill ส่งแล้ว เพื่อนติด buff ให้อย่างฮอฟอร์ด
A double step back to create space.
อะไรพวกนี้นะครับผมคือต้องมี buff นั่นเองช่วย
That was a successful pick and roll right there.
เสริมความแม่นของ มันเพราะว่ามัน อาร์ หนึ่ง
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
แต่เกมรับ คือตัวละคร ไม่มี skill อะไรเลย นะเกมรับอะ ไม่ว่าจะ R อะไรก็แล้วแต่เกมรับไม่มี
Victor Wembanyama nails the three-pointer.
skill อะไรเลย แต่ความเร็วของมันนี่เอาไปสิบคะแนนเต็มเลยตั้งแต่ อาร์ หนึ่ง เลยนะครับทำได้ดีในการถือบอลแล้วก็ส่งบอล เอ่อที่อาร์
He passes.
หนึ่ง อ่ะส่งแบบกลางๆไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วส่งเร็วกว่าเซนเตอร์แต่ถ้า R เยอะๆเนี่ย
Tatum hits the shot for two points.
มันมีแฟตเอ่อมี teleport pass มั้งถ้าจำไม่ผิด flash pass หรือ teleport pass สักอย่างเนี่ย ซึ่งมันเฟี้ยวเลยนะครับ
Nice pick and roll.
เอลเทอร์เด้งไปฮะนี่ฮะ เร็วปะเร็วเวอร์เลย
That three-pointer landed like a bomb.
ฮะ โยกสองทีหายวันนี้ไม่ได้ส่งงานนะครับผมผมนอนเลยไม่ได้ไม่สบายจริงเหรอไม่สบายเหรอฟิกตัดคลิปจนไม่สบายเลยเหรอเนี่ย
How did Tatum pull that off?
พักผ่อนเยอะๆฟิก
Unbelievable.
พักผ่อนเยอะๆ
He passes.
จีบสาวน้อยๆหน่อย High speed ไป ปึ๊บว้าวเนี่ยดูมันโยกดิมันโยกแบบปวดหัวอยู่นะถ้ามีสกรีนให้ด้วยมันโยกปวดหัวอยู่นะ แล้วมันรับบอล พุ่งได้ด้วยนะครับเมื่อกี้
This game went down to the wire.
แล้วเนี่ยมันมุดเข้าไป floater อย่างเงี้ยคือมันเล่นนอกเล่นในได้
A forced shot, and Wembanyama leaps for the rebound.
ถ้ามีสกรีนด้วย มันจะเก่งกว่านี้เยอะ
He came out of nowhere.
<laughs>
That shot was off the mark.
ไม่ลงว่ะเห็นว่าเวลามันมีสกรีนมันวิ่งดินี่คือ อาร์ หนึ่ง นะเว้ยมันวิ่งขนาดเนี้ย
Great.
ไปกับเพื่อนสองคนน่ะแล้วเพื่อนสกรีนค้างให้แบบเนี้ยแล้วเราวิ่งวนสกรีนนะ
He fakes the shot and passes.
ถ้ามัน ไม่ลุมสกรีนสองคนสบายตัวเนี้ย
There's only a few seconds remaining.
บาง คนมันหวังดีกับเราอะลุม สกรีนสองคนเลย
They'll need to make a move soon. That was a successful pick and roll right there.
เอ้ยวอเอาโยกิตมาให้หน่อยดิพี่จะดู buff โยกิตอะ เกมไม่ใช่เกมหน้านะเกมหน้าเดี๋ยวพี่เล่นเป็นเป็นจิมมี่บัตเลอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวให้กระบวนกลับมา
This game went down to the wire.
บุ๊กเกอร์กับทาวอันไหนน่าปั้นกว่ากันครับบุ๊กเกอร์เลยครับเก่งที่ อาร์ หก ส่วนทาวก็เก่งที่ อาร์ หก แต่ราคามันต่างกันเยอะมากๆ ฟิกไปตัดคลิปกลางแดดเหรอทำไมต้องไปตัดกลางแดดนะ แต่เกมเนี้ยมันดันแบบบางตัว อาร์ ห้า มันเล่นไม่ได้มันต้องทำ อาร์ หก ซึ่ง อาร์ ห้า มันใช้ สิบหก ใบ อาร์ หก มันโดดไปเท่าตัวเป็น สามสิบสอง ใบอ่ะแล้ว อาร์ เจ็ด มันเป็น หกสิบสี่ ใบอ่ะเคอรี่ใบละ สิบ ล้านอ่ะ อาร์ เจ็ด ใช้งบประมาณ หกร้อยสี่สิบ ล้านอ่ะ ตัวละ สามแสน บาทอย่างเงี้ย สามแสน บาทต่อหนึ่งตัวละครนะ ไอจะบ้าไปเล่นวะเนี่ย โอ้โหสามแสนบาทสามแสนบาทได้ตัวละครมาเล่น
All the players are ready.
แค่ตัวเดียวที่เป็นตัวละคร
Get ready for the game to begin.
เอ่อ skill ตันอ่ะเหมือนทำพรร้อยในเอ่อ SlamDunkMobile อ่ะ
The offense is moving up the court.
แต่อันเนี้ย อันนี้แพงมากค่ะ
That was a successful pick and roll right there.
อันนั้นคือตัวละครอะไร
He passes.
เอลเทอร์เด้งอุ้ย มัน steal ทะลุสกรีนมาได้ฮะ
Not a good shot. He Embiid grabs the rebound.
เมาหยอ <laughs> อ๋อ อ่า ไอ้นี่มัน ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ละ
A forced shot,
บอสตันเซล ติกอะชื่ออะไรนะ
and it hits the rim.
ลืมเลยไปเล่น SlamDunk มา แตก
He passes.
ชื่ออะไรนะไอ้จูฮอลิเดย์เออ
This game went down to the wire.
แอนชูด ปะ ลงแน่นอนนะมีโยกิส เออจูฮอลิเดย์มา
He gets in the first points of the game.
เป็นกะเกมรับไง เราอาจจะทำวิ่งหนีมันไม่พ้น <laughs> เราน่าจะ วิ่งหนีมันไม่พ้นอ่ะ
Nice pick and roll.
ไอ้ตรงนี้มันต้องเจอแบบชนกระเด็นติดฝาผนัง โมเดเลตลูกแรกสาม
Definitely some contact there, but the shot goes in.
คะแนนลงเลยฮะ เมาหยอ อะไรฮะเนี่ย โหลเกมคืออะไรฮะเนี่ย เฮ้ยมัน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 ดึงเสื้อ
He passes.
เฮ้ยมัน steal
It's a steal.
แล้วนี่ฮะ catch and shoot ไป
That three-pointer landed like a bomb.
เออสามคะแนน เหมือนกัน เจอจูฮอลิเดย์เข้าไป เล่นไม่ได้เลยฮะ มันกด steal ยับเลยฮะ จ้วง
He makes the pass after faking. There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
อะไรล่ะฮะ
Not a good shot. He
จะมีลงได้อย่างไร
Embiid grabs the rebound. He passes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
That was a successful pick and a forced shot, and it hits the rim.
ติดใจอย่างนั้นเห รอ ไป อุ้ยส่งผิดอ่ะ ขอโทษ จะส่ง ให้แซกลาวีน
Perfect vision. Nice assist. The offense is moving up the court.
ใช่เจอจูเล่นยากอะจูมันทำแต้มไม่ได้ไง แต่ว่า
Where was the defense?
เกมรับมันดีอ่ะ ไอจูฮอลิเด
Somebody hit the snooze button.
ย์คือยังไงเขาทำแต้มไม่ได้เขาต้องให้เพื่อนๆเขาอะทำแต้มอะเออ แต่เกมรับมันดีไงจูฮอลิเดย์ ไปแซก
Great pass.
ซับ
It hits the rim, but does he grabs the rebound?
เฮ้ย นี่ มันเปิด dominant skill ด้วยนะเนี่ย <laughs> คือเราเปิด
D.
dominant skill ด้วยเนี่ย อะไรฮะเนี่ย
That shot was off the mark.
เฮ้ยเปิด dominant skill มันต้องแม่นขึ้นอ่ะ
That mid-range shot is unstoppable.
แล้วมากับ โยกิตมันมี buff ด้วยอ่ะ ทำไมมันยิงไม่ลงอ่ะ อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวแล้วป่ะ <laughs> อย่างงี้มันไม่ เกี่ยวแล้วป่ะ
Nice pick and roll.
คือมันมี buff จากโยกิตอ่ะ แล้วเรามี เอ่อ dominant skill บวก field goal เพิ่มขึ้นอ่ะ ไม่ลงเว้ย
That three-pointer landed like a bomb.
wide open สอง ลูกไม่ลงอะ catch and shoot ยังไม่ลงเลยเมื่อกี้ Trae Young ทอง อาร์ สี่ ไหวไหม
He passes.
ไม่รู้เลยอ่ะ อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ พี่จะมองว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
Takes the three,
มันจะไปต่างกัน ที่อาร์
and it's good.
ห้า เพราะมันได้ Exclusive Level สอง แซกลาวีนกด dominant skill ไปสามคะแนนคมๆไปนะ ติดรบกวนฟ้าไปแล้ว
Took the contact, but still made the basket.
เนี่ยเกมมัน ปรับ stat มาใหม่แน่ เลยพี่ว่า คือแซกลาวีนยังไม่มี stat อะไรเลยนะ ไปลบยิงรบกวนฟ้าลงเมื่อกี้จูฮอลิเดย์เขาก็รบกวน moderate ลงนะ ลูกแรกนะ พี่ว่ามันปรับมาใหม่ละ ปรับแบบว่า
He fakes the shot and passes.
เอ่ อลูกแรกมีโอกาสลง
There's only a few seconds remaining.
ถ้าติดรบกวนก็มีโอกาสลงอย่างเงี้ย
They'll need to make a move soon.
เหมือนกับปรับให้เล่นง่ายขึ้นอ่ะ แบบรบกวนแล้วเพิ่มอัตราในการลง
That was a successful pick and nice rebound.
เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้
Oh, there's a buzzer beater.
เบนซิมอนโหดไหม อืม ได้แค่เกมรับอย่างเดียวเบนซิมอน เป็นปล่อยบอลลองอ่ะ คือมันไม่มีทางโหดได้อยู่แล้ว ถามว่าเล่นได้ไหมดีกว่า ถามว่าเล่นเล่นพอได้ไหม อันนี้ตอบได้ว่าพอได้ พี่ยิง wide open สามลูกลงไปลูกเดียวเกมนี้ ไม่แม่นเลยอะเทยัง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel